ไปตรวจโควิดกันจ้า ตรวจแบบแย่รูจมูกอะจ้า ไปตรวจโควิดกันจ้า ตรวจแบบแย่รูจมูกอะจ้า ไปเทสมาแล้วพี่น้อง เสียน้ำตาเลยแย่เข้าไปในหูจมูกอะมีจามน้ำ เอจามอะจิ้วข้างหนึ่งนะ แต่ก็โอเค เดี๋ยวสิบห้านาทีได้คำตอบจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเออเอจะต้องไปเว้าสู่หมู่ฟังเนาะ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเขาให้ไปโรงเรียนได้แล้ว ให้ไปโรงเรียนได้แล้ว แล้วบัดตาที่นี่เออเขาต้องมีการตรวจวัดผลที่ได้รับว่าเป็นเอ่อว่าบ่ติดเชื้อ ก็คือสามารถใส่ได้แค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนาะจ้ะหลังจากที่รู้ผลเนาะ ถ้าเอรู้ผลตอนนี้ก็คือนับไปวันที่วันนี้วันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์ก็นับอังคารอังคารพุธพฤหัสวันพฤหัสบ่ายบ่ายจักโมงตอนนี้ก็คือนั่นแหละคือเวลาที่สิ้นสุดเจ็ดสิบสองชั่วโมง เอก็ต้องมาตรวจใหม่เนาะจ้ะ คือตอนนี้เขาบังคับให้ไปโรงเรียนได้ แต่ว่าให้ไปเป็นบางวิชาแล้วก็ เอ่อต้องมีเอ่อเอ่อต้องมีการยืนยันของผลตรวจเนาะขั้นต่ำเจ็ดสิบสองชั่วโมง หลังจากเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือผลเป็นโมฆะก็คือต้องตรวจใหม่ อันนี้เป็นแย่จมูกมาน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลน่าจะนี่ล่ะ ผลโควิดก็เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีรู้กันจ้ะ เดี๋ยวมารอฟังเบิงเนาะ นี่เดินไปหลังบ้านนี่เองใกล้ๆจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้ะ